สวัสดีตอนเย็นนะครับ เดี๋ยววันนี้พาเดินดูสวนมะม่วงนะครับ ก็จะมีหลาย หลายพันธุ์นะครับ นี่นะครับ พันธุ์สีม่วงก็มีนะครับ สีม่วงม่วง ลูกกำลังสวยเลยนะครับ ดู ดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นโรงงานนะครับ โรงงานที่ผมทำนะครับ ก็มีลูกนี้นะครับ ลูกนี้ก็มี ลูกนี้สวย มีหลายพันธุ์นะ เขียว เขียวสวยก็มีนะครับ แก้วขมิ้น ต้นนี้ดกมากเลยนะครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เดิน ดู ดูสวนผลไม้นะครับ ปกติผมจะลงคลิปไก่นะครับ คลิปไก่แล้วก็ทั่วๆไปนะครับ ไม่ไม่เน้นนะครับ ขอแค่ไม่ซีเรียสนะครับ มีบรรยากาศตอนเย็นให้ดูด้วยนะครับ โอ้ต้นนี้ดกมาก ต้นนี้ดกจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูสีม่วงนะครับ ตัวนี้นะครับพันม่วง โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ